โอ้ โอ้ยน่ารักดูดิ
อะไรนะ
เออ
นี่คืออะไร
เป็นไม้จิ้ม
เฮ้ยอันนี้น่ารักจริงว่ะ
อันนี้น่ารักมีบลมให้ด้วยนะคะเป็นกิมมิกมากนี่ให้ด้วย
มีโล่ เออ
แคบหมู โอ้ยแพ็คพริกแพ็คดีมาก
โอ้ย แพ็คดีมาก
อืม
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้หมูฝอย
หมูฝอย โอ
โอ้หมูฝอย้
ยนี่กินกับอะไรดิ
หมูฝอยฝอย ที่เขาแพ็คดีมาก
ใช่ เป็นฝอยที่เก็บความเย็นนะครับ
ฝอยที่เก็บความเย็นฟอยที่
อลูมิเนียมฟอยล์
ฟอยที่เก็บความเย็น แพ็คมาอย่างดีเลย ค่อยๆแกะไม่อยากให้ขาด <gasps> น่ากินมาก แล้วก็มีนี่คู่แผดมาคือใส่ใจรายละเอียดมาก
ดูดิ คือเพื่อเก็บเก็บความเย็นอ่ะ
ๆยังเย็นอยู่เลยนะเนี่ยจับดิ
ดูดิ
อืม
ไอ้นี่คือแบบวันที่สองแล้วนะ
วันที่สองยังมีความเย็นอยู่
ยังมีความเย็นเหลืออยู่เลยอ่ะ
อืม
อันนี้อะไรครับ คือเขาตั้งใจ อันนี้อะไร
อุ้ย
อุ้ยเกือบไม่ได้กิน
เกือบเกือบเกือบ
อะไรอ่ะ
น้ำพริกน้ำพริกอ่องน้ำพริกที่มันใส่มะเขือเทศเยอะเขาเรียกน้ำพริกอ่องฮะ
ใช่
เออ
โอ
นี่ก็แพ็คแพ็คมาอย่างดี
้ย ดูดิ
แพ็คมาอย่างดี
คือแบบ
แต่นี่ต้องแช่เย็นนะเนี่ยโอ้ยนี่คือน้ำพริกหนุ่ม
อันนี้พี่หนุ่มมีงานนี้แล้วเนี่ย
อ่านี่คือน้ำพริกอ่องก็กินกับแคบหมูก็ได้กินกับผักสดยอด
แค่เห็นก็แบบเห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวเรา ชื่อร้านอะไรครับ
ปีปีปี้ปี
อ่านออกไหม
ปีเหรอ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่องไส้กรอกสองแพ็คที่แพ็คมาอย่างดี แคบหมู แล้วก็กิมมิกน่ารักมากมีที่ตรงที่จิ้มให้นะคะ
เออ
ก็นี่มีแหนมให้ด้วย
โอเค
อืม
ครับหลังจากแกะกล่องเสร็จแล้วก็ต้อง เอาไส้อั่วมากึ่งเหรอครึ่งครึ่ง สักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้ทำไม่เป็นจีในกระทะ
ใช่ให้มันสุกแล้วกรอบๆไงเหมือนย่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหากว่าใส่น้ำมันมันก็จะ
พี่แก๊สน้องทำไม
ก็ ดูแล้ววิธีการพลิก อุ้ย นี่ครับสุดยอดไหม
ใช่
ทำไม
ต้องโมต้องหั่นก่อนลูกแล้วถึงจะจี่
จี่ก่อนแล้วหั่นไม่ใช่เหรอแม่
อ้าวแม่เดินเข้ามาถักไว้อาหารก่อนแล้วจี เป็นไงล่ะทีเนี้ย
ขนาดคนคนขายตามรถเข็นอ่ะเขายังเป็นแท่งๆอ่ะแล้วเขาก็ค่อยหั่นเลย
เออ
เราหั่นแล้วเราก็ใส่เข้าอีกที
ฮะ ชัวร์เหรอ
ชัวร์ นี่เริ่มน่ากินแล้วนะคะ มีน้ำมันออกมาด้วยเห็นไหม นี่ถ้าเชื่อพี่ปาล์มนะโอ้โหไม่ได้
หนาว
ต้องประสบการณ์ของเราเองเราต้องเชื่อตัวเอง ไฟนี่คือใช้อ่อนๆเลยนะ
ได้ มาแล้วนะครับวันนี้จะมาลองชิมไส้อั่ว นี่กัน อยากกินนี่นะ
อันนี้กินอันนี้ต้องกินแคบหมู
อีกคน <laughs> อร่อยดี
แต่มันไม่เผ็ด
ใช่
กินได้มันไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ด
อืม
อ่ะชิมนี่ต่อ
น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องอ่ะดี
อันนี้เด็ด
อืม
แต่เนี้ย
คือ น้ำพริกอ่องหมูเยอะแล้วมันแบบ มันไม่เค็มไปปกติมันจะเค็มๆใช่ปะ
อืม
อันนี้ดี
อันนี้ดี
อืม
อืม ไส้อั่วอร่อย
อันนี้ที่เด็ด อร่อยดีนะ
นุ่ม
เพราะว่า เรามาจีกับไฟนิดนึงใช่ไหมมันก็จะร้อนๆหน่อย
รส รสมันไม่จัดมาก
พอแบบ ร้อนปุ๊บอันเนี้ยทำรสไม่ได้จัดมาก อันนี้เด็ด กินขอชิมอีกชิ้นหนึ่ง อ๋อ ชิมไม่ออก
แหนม หืม
กินสดๆเหรอ
เฮ้ย จากทั้งหมดเนี่ย อันนี้เด็ดสุด
นี่เหรอ
แหนม ปกติมันชอบกินแหนมเซเว่นใช่ปะ
อืม
แล้วแหนมเซเว่นมันจะเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแสบ รู้ว่าไม่ใช่มะนาวลองชิมอ่ะ แต่แหนมเด็ดจริง ถ้ามันไม่อยากให้มันถ้าไม่อยากให้มันแบบ อยากให้มันหยุดความเปรี้ยวให้เอาเข้าตู้เย็นปกติเขาทำกันนะ
ใช่
อืมแต่เนี้ยพอเราพาถึงเราเอาเข้าตู้เย็นเลยแต่อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
ชอบแหนมเด็ดจริง
อย่างอย่างนี้แนะนำ
อืม
ใครแบบ เอาไปทอดไข่เจียวหรือว่าแบบ
อืม
ไหนมันถือว่าเด็ด ชิมอย่างนี้แหละ ชิมจากกล่องนะ ปกติเขาจะกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอดี ขี้เกียจขี้เกียจนึ่ง ถ้ามีข้าวเหนียวนะ นั่นถือว่าผ่าน ผ่านเลย
อาหารเช้า
ใช่ แต่ว่า ก็คือเป็นรสชาติของ ของคนเหนือเนาะก็จะแบบไม่จัด จนเกินไป ถ้าแบบ แบบผมเนี่ยเป็นคนใต้เนาะจะกินแบบกินจัดอะ
แหนมอร่อยจริงทุกคน
จะชิมอีกรอบนะครับ ก็ขอบคุณนะ ที่แบบ เราส่งมาให้ชิมก็ใครสนใจนะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์ไปที่ เพจของแม่แม่ปี ให้นะครับ แล้วก็การจัดส่งอะไรนี่คือโอเคเลยครับ
แพ็คดีมากตอนนี้เราเก็บ
แพ็คดีมากแล้วก็
เราเก็บมาหลายวันแล้วมันยังไม่เสียเลยอืม
ใช่อันนี้เราเก็บมาอยู่เรื่อยประมาณสี่ห้าวันเนาะ
อืม
เป็นอาหารเหนือที่แบบส่งมาจากใต้
อืม
ส่งมาจากสุไหงโกลกนะ ใต้สุดของประเทศเลย แล้วไงผมขอตัวชิมอันเนี้ยให้หมดก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Renovate Cafe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่างพี่บามชอบอะไรที่สุด
เขาชอบนี้
น้องชอบ อันนี้แล้วก็อันนี้ มาก
ผมว่ามันก็ต้องปรับปรับไปเรื่อยๆนะ
อืม
ก็ชิมกันไปแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะ ในช่วงแบบนี้ก็ ช่วยๆกัน